ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านรับชมรายการ สิ่งดีๆที่ผ่านมา เชิญรับชมได้ณบัดนี้
ครับผมต่อไปนะครับ ขอเชิญของกลุ่มนักเรียนแพทย์วิถีธรรมเชิญอธิบายความหมายของพรานได้เลยครับ
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะ เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ หนูชื่อนางสาวสุวิมลพวงผู้ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เป็นตัวแทนของ จากสถาบันนักเรียนวิชารามค่ะ พานวันนี้ที่ทำก็เปรียบเสมือนความมุทุแววไวค่ะ เพราะว่าใช้เวลาทำไม่นานค่ะ แล้วก็ดอกไม้ ก็จะมีดอกดาวเรืองและดอกบัวค่ะ ก็เปรียบเสมือนความเบิกบานแจ่มใสของครูที่สอนนักเรียนค่ะ ความแซ่บปลาค่ะ เปรียบเสมือนความ เรียบง่ายค่ะ เป็นคนวรรณะเก้าเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบนมัสการท่านสมณะค่ะเจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะหนูนางสาวตีรนันท์ขันทองค่ะตอนนี้เรียนอยู่ปวสปี2ค่ะ พานวันนี้นะคะ ดอกบัวก็เหมือนความ บัวสีเราอะค่ะที่จากที่เราเคยอยู่ใต้ตมอะค่ะจนตอนนี้เราสามารถที่จะรู้จักธรรมะแล้วก็มาเรียนรู้การฝึกฝนแล้วก็การขัดเกลาตัวเองค่ะ ดอกดาวเรืองนะคะก็เหมือนความแสงสว่างค่ะที่ครูรู้คอยมอบให้กับพวกเราค่ะ
ครับผมลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญพี่ๆศิษย์เก่าอธิบายความหมายของพานได้เลยครับ
ขออนุญาตอธิบายพลานนะคะ ดิฉันนางสาวฟ้าใกล้รุ่งเลิศทรัพย์สุรีค่ะ เป็นตัวแทนศิษย์เก่าสัมมาสิกขาค่ะ พานไหว้ครูนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราก็จะมาในคอนเซปต์ที่ว่าครูคือผู้ให้ค่ะ องค์ประกอบของพานค่ะ ก็จะขอเริ่มอธิบายจาก ผู้ให้คนแรกนะคะ ก็คือที่เป็นด้านหน้านะคะ เป็นข้าวกล้องถั่วงาค่ะ เราก็จะเปรียบเสมือนผู้ให้ปัจจัยสี่ข้าวผ้ายาบ้านที่พักอาศัยค่ะ ทั้งแม่ครัวที่คอยทำอาหารเลี้ยงทั้งชุมชนค่ะ แม่หมอที่ดูแลยามเจ็บไข้ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ทำงานเสียสละตามฐานงานต่างๆ เพื่อนำผลผลิตมาแบ่งปันกันกินใช้ในครอบครัวสาธารณโภคีที่ต้องเลี้ยงคนทั้งชุมชนค่ะ เมื่อครั้งที่พวกเราก็ยังเป็นเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาไม่เข้าใจว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมอย่างไรอาจจะมีการดื้อรั้นขี้เกียจไปบ้างตามวัยแต่ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาในบวรแห่งนี้เรามีข้าวกินมีน้ำดื่มสะอาดดื่มมีเสื้อผ้าฟรีแล้วก็ที่พักพิงเพราะว่าครูผู้ให้ทุกคนในบวรแห่งนี้ที่อดทนรอคอย จนเราเติบโตพอที่จะเข้าใจค่ะ ต่อมาดอกดาวเรือง4ดอกนะคะที่อยู่ฝั่งซ้ายค่ะก็เปรียบเสมือนครูผู้ให้ต่อมาก็คือครูรุแม่ไก่แล้วก็พ่อไก่ผู้ให้วิชาความรู้อบรมสั่งสอนบ่มนิสัย ด้วยความเพียรพยายามแล้วก็อดทนที่จะปลูกต้นกล้าน้อยๆก็คือลูกศิษย์ให้เป็นทายาทของพุทธด้วยการให้ความรักให้ความเข้าใจให้อภัยแล้วก็ไม่ถือสา ครูรุอดทนรอคอยแล้วก็คอยอยู่คุ้มครองภัยอันตรายนะคะให้กับลูกศิษย์เสมอมาเพื่อรอให้ดอกไม้แต่ละดอกได้เบ่งบานด้วยตัวเองอย่างเข้าใจแล้วก็ใจเย็นค่ะ ดอกดาวเรืองฝั่งขวาค่ะสื่อถึงสโลกธรรมนะคะของชาวบวรลานนาโศกค่ะ ก็คือการเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามากเน้นรากแม้ยากกว่าแล่นเน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่นเน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง ส่วนใบบัวค่ะที่เป็นฐานรองรับก็สื่อถึงความเป็นบวรลานนาโศกค่ะที่พวกเรามาอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนสาธารณโภคีเป็นบวรที่ครบพร้อมทั้งบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน การที่ดอกดาวเรืองอยู่ล้อมรอบนะคะทั้ง4ดอกก็สื่อถึงความเป็นแก่นของบวรลานนาโศกที่ชาวบวรมีการให้ความรักความเข้าใจให้อภัยและไม่ถือสาซึ่งกันและกัน ถือว่าบวรลานนาโศกแห่งนี้เป็นเขตปลอดถือสาอันเป็นหัวใจของบวรแห่งนี้ค่ะ ดอกบัว3ดอกค่ะสื่อถึงครูผู้ให้ศีลสมาธิปัญญาคือท่านสมณะที่คอยกล่อมเกลาจิตวิญญาณสอนให้เรารู้จักศีลห้าเกรงกลัวต่อบาปให้สัมมาทิฏฐิสอนให้เรารู้จักทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทอันเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณจากเด็กโลกิยะสู่เด็กโลกุตระ และครูผู้ให้ท่านสุดท้ายผู้เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูกหลานชาวอโศกก็คือหลวงปู่สมณโพธิรักษ์ค่ะ ที่ท่านได้ให้ปัญญา8นี้กับพวกเรานะคะเป็นผู้สร้างชาวอโศกสร้างชุมชนสร้างโรงเรียนสัมมาสิกขานำธรรมะที่ถูกตรงของพระพุทธเจ้ามาเปิดเผยเพื่อรื้อขนสัตว์ให้พวกเราได้เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณและได้อาศัยใต้ต้นโพอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขจนไปถึงการสืบสานงานของพระโพธิสัตว์ต่อไป ในการช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมรอบข้างที่กำลังเดือดร้อนเพราะพิษภัยของโลกีอย่างมัวเมา ฝักบัวก็เปรียบเหมือนมรรคผลค่ะที่แต่ละคนสามารถประพฤติปฏิบัติได้ตามกำลังของแต่ละคนค่ะ พวกเราศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะคะก็ขอน้อมกราบครูผู้ให้ทุกท่านที่หล่อล้อมต้นกล้าน้อยๆจนเติบใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยความเคารพบูชาอย่างสุดหัวใจค่ะ นาฬิกานะคะก็เปรียบเหมือนกาลเวลาค่ะที่พวกเรานะคะเห็นน้องๆเนี่ยพวกเราก็คือมาจากมัธยมตั้งแต่ม.1 ค่ะจนเรียนจบมาถึงม.6 แล้วก็ยังสืบสานงานอยู่วัดต่อค่ะก็เปรียบเหมือนกาลเวลาที่พวกเราแต่ละคนเติบโตขึ้นค่ะแล้วก็จะมีจี้ศิษย์เก่านะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเราถ้าเรียนจบนะคะน้องๆทุกคนเช่นกันก็จะได้รับจี้ใบโพธิ์ศิษย์เก่าจากหลวงปู่ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้เติบโตในโรงเรียนแห่งนี้มาตลอด6ปีค่ะแล้วก็มีรูปของพญาแร้งนะคะก็เปรียบเสมือนหลวงปู่ที่เป็นพญาแร้งแล้วเราก็เป็นลูกหลานพญาแร้งก็จะบินตามพ่อตลอดไปค่ะ
ลำดับต่อไปครับผมขอเชิญของกลุ่มวิชาลัยบรรดาบัณฑิต Boonniyom อธิบายความหมายของพานครับ
ดิฉันพุทธพิมภัยชวนนทกิจนะคะเป็นตัวแทนของวิชาลัยบรรดาบัณฑิต Boonniyom นะคะขออนุญาตอธิบายพานค่ะ พาน ไหว้ครูปีนี้นะคะของเราจัดอยู่ในแนวความคิดที่ว่า ครูเป็นผู้ชี้แนะแนวทางสู่เส้นทางนิพพานค่ะ เริ่มต้นก็จะเห็นเส้นทางก่อนเลยนะคะเส้นทางนี้เราก็มาแซะตรง หินคลุกนะคะหน้าทำคุณนี่เองนะคะถ้าใครถอดรองเท้าก็จะรู้นะคะว่าเดินบนเส้นทางสายนี้ไม่ง่ายเลยค่ะมันจะมี ความแหลมของหินคลุกนะคะคอยทิ่มตำนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเราว่าเส้นทางสายนิพพานนั้นไม่ง่ายค่ะต้องมีสติ อยู่ตลอดเวลานะคะค่ะแล้วก็ครูเป็นผู้ชี้แนะ ให้เราได้ก้าวผ่านด่านเคราะห์ต่างๆนะคะจนกว่าจะถึงเส้นความนิพพานนะคะด่านแรกนะคะก็คือ ความรักมิติที่1ค่ะ ค่ะด่านที่2นะคะหลายๆคนอาจจะติดแต่ก้าวข้ามผ่านมันไปได้เพราะว่าได้รับคำปรึกษาจากท่านสมณะนะคะค่ะก็คือด่านทัวร์ทุกทิศค่ะ ทุกนี่สะกดด้วยกอไก่แล้วก็ขอไข่กรันนะคะคือเที่ยวแล้วก็ทุกไปด้วยนะคะค่ะด่านที่3นะคะก็คือที่เห็นนะคะจะเป็นโครงสร้างมีต้นไม้มีบัวนะคะก็คือด่าน โลกียะนะคะกินสุขดื่มเสพค่ะ แต่ละคนก็พยายามที่จะลดละตามคำสั่งสอนของท่านสมณะนะคะพ่อครูท่านสมณะนะคะค่ะถ้าพ้นแล้วด่านนี้นะคะก็เปรียบเสมือนว่าเราก็ได้เป็นดอกบัวพ้นโคลนตมนะคะ ค่ะ ก้าวถัดมานะคะ โอ้โหเป็นด่านที่ยากมากค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็ยังเล่นไลน์กันอยู่นะคะก็คือด่านโซเชียลค่ะ <laughs> ค่ะด่านโซเชียลนี้เปรียบเสมือนถ้ำส่วนบุคคลนะคะ <laughs> ค่ะก็มีหลายๆก็เป็นด่านที่พวกเราต้องฟันฝ่า แล้วก็จะเห็นว่าจะมีขวากหนามนะคะมาขวางทางให้เรามักหลงทางเสมอด่านต่างๆเป็นเสมือนสิ่งล่อพวกเราค่ะให้หลงติดยึดแล้วไม่ก้าวต่อไปแต่สุดท้ายค่ะ ด้วยคำแนะนำของครูบาอาจารย์นะคะ หมู่สมณะก็ทำให้เราได้ก้าวข้าม ผ่านด่านโลกิยะสู่ด่านโลกุตระนะคะก็จะเห็นดอกไม้ดาวเรืองนะคะก็คือความเรืองรองความรุ่งเรืองนะคะในส่วนของความมีปัญญาที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ท่านสมณะท่านสิกขมาศทุกรูปนะคะมอบให้แก่เราก็คือแสงสว่างแห่งปัญญานั่นเองนะคะที่เราได้เป็นเส้นทางที่เราไปสู่จุดหมายด้วยกันนะคะและดอกบัวสีชมพูนะคะก็คือการที่เราเปลี่ยนจาก บัวใต้น้ำนะคะที่เป็นอาหารปูปลาเนาะค่ะก็มาเป็นบัวพ้นน้ำที่ส่องสว่างด้วยแสงแห่งปัญญาค่ะ ลำดับต่อไปก็ขอเชิญคุณทนสู้ค่ะ
ครับขอโอกาสนะครับ ก็ขับรถขับราขับมาเยอะแล้วครับ วันนี้มาขับเสภาครั้งแรกนะครับ จะเลี้ยวผิดหรือถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ อันนี้เป็นบทเสภาที่แต่งโดยครุธรรมกจายนะครับ เอิงเออเออ โยนิโสมโนน้อม พร้อมสำนึก ขอระลึกพ่อสมณะ ผู้ประสาน สิกขมาศช่วยนำย้ำวิญญาณเอ่ย ขอกราบกรานด้วยเสียงกล่าวเล่าขา น้อย แนะพวกเรา ก้าวผ่าน อุปสรรค รู้เพียรพักสู้ไป ไม่ท้อถอย จากโลกเก่าเข้าโลกใหม่ ด้วยใจ คอย เหมือนบัวน้อยชูช่อ รอพลิง บานเอ
ยมอบแสงธรรมนำทางสว่างจิต มอบแนวคิดมอบปัญญามหาศาล ชี้เส้นทางไปสู่พระนิพพาน แม้หมู่มารมาขวางกัน ไม่หวั่น เกรง ลูกจะขอ น้อมนำ คำพ่อสอน ไม่เกี่ยงงอนปฏิบัติให้ครัดเคร่ง จะลดละเพิ่มขยันไม่หวั่นเกรง เพื่อบรรเลงศาสนาสงฆ์ให้ยง ยืน
ครับผมลำดับต่อไปนี้ครับจะเป็นการ ร้องเพลงหรือขับร้องของน้องๆนะครับที่จะมอบให้กับครูทุกท่านนะครับ เป็นบทเพลงที่ เราหรือท่านรู้จักกันดีนะครับในบทเพลงของพระคุณที่3นะครับ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเคยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ลำดับต่อไปครับ จะเป็นครุ และพี่ๆศิษย์เก่าให้โอวาท กับน้องๆนะครับผม ขอเรียนเชิญครับ
ขอน้อมคารวะ ผู้มีศีลห้าผู้เป็นครูที่โลกต้องการทุกๆท่านนะครับ ขอเจริญธรรมสำนึกดีเด็กนักเรียนทุกๆคนครับ ผมครูรู้ทนสู้อุปชาใต้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นักเรียน แล้วก็พี่ๆศิษย์เก่าทุกๆคนนะครับ ที่ ได้มาร่วมพิธีไหว้ครูนะครับ เป็นพิธีที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ต่อครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็น ผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่เพียงแค่ครูที่มานั่งบนเก้าอี้เท่านั้นนะครับ แม้แต่ ผู้ใหญ่ท่านอื่นๆนะครับ ที่มีส่วน ในการช่วยบอกช่วยแนะนำเราก็เป็นครูเราเช่นเดียวกันนะครับ ก็วันนี้เห็นหลายคนนะครับ นำฝักบัวนะครับ ซึ่งมีเม็ดบัวนะครับ มาเป็นสื่อในการ สื่อถึง ครู วันนี้ก็จะขอใช้ฝักบัวนะครับ เป็น อุปกรณ์ในการ สื่อด้วยเช่นกันนะครับ เม็ดบัวนี่มีรสชาติหวานนะครับ แต่ถ้าเม็ดที่แก่ไปนิดนึงก็จะมีรสชาติขม นะครับ แต่ว่ารสขมนั้นก็เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยบำรุงหัวใจ ครับ ก็ไม่ต่างจากชีวิตของคนเรานะครับผม ชีวิตเกิดมาก็ เป็นความยากลำบากเนาะ ไม่ได้เกิดมาด้วยความสบาย นะครับ แต่ในชีวิตคนเราก็มีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์นะครับ ก็เหมือนรสชาติของฝักบัวที่มีทั้งหวานแล้วก็ขม ครับ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่พวกเธอ เจอความสุข ก็ให้ถือซะว่านั่นคือรางวัล คือเครื่องปลอบใจในชีวิตของพวกเธอ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เธอเจอความยากลำบาก เจอความทุกข์ นะครับ ก็ถือซะว่านั่นคือบททดสอบนะครับ ถ้าเราสามารถอยู่กับมันได้ แล้วก็ผ่านมันไปได้ จิตใจเราก็จะเข้มแข็งขึ้น ก็เปรียบเสมือนเม็ดบัวที่มีรสขม มันขมนะครับ มันกินยาก แต่มันบำรุงหัวใจ ความทุกข์ยากลำบากก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราผ่านมันไปได้ มันก็ทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น เราก็คงจะอยู่กับความสุข ความทุกข์ของชีวิตไปจนตลอดเราหมดลมหายใจนั่นแหละครับ ก็ถ้าเรามีสตินะครับ แล้วก็ มีความเข้าใจในความจริงของชีวิต นะครับ ว่าเราไม่อาจจะหนีพ้นความ ลำบากไปได้นะครับ คนเราไม่อาจจะอยู่กับความสบายไปตลอด ไม่วันไหนก็วันหนึ่ง ไม่เหตุการณ์ใดก็เหตุการณ์หนึ่ง เราก็ต้องพบเจอกับความยากลำบาก ฉะนั้นการที่พวกเธอแต่ละคนได้มาเรียนในสมาสิกขานะครับ เป็นชีวิตที่จะต้อง ผ่านความยากลำบาก ในแต่ละวันในแต่ละช่วง ก็ขอให้พวกเธอมีความอดทนนะครับ และมองความยากลำบากนะเป็นเหมือนบันไดอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่อุปสรรคนะครับ ที่จะทำให้เราพ่ายแพ้ แต่เป็นเหมือนบันไดที่จะพาให้เรา ไปประสบความสำเร็จ ดั่งคำที่หลวงปู่บอกไว้ว่า ชีวิตของคนที่ไม่มีอุปสรรค คือชีวิตของคนที่ซวย ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเธอทุกคนที่ไม่ใช่คนซวยนะครับ แต่เป็นคนที่มีชีวิตที่สวย บนขวากหนาม ที่วางไว้ให้เราก้าวผ่านไป ขอบคุณมากครับ
ขอโอกาสค่ะ ก็พี่ยิ่งฟ้าใกล้รุ่งเลิศทรัพย์สุรีนะคะ ก็เป็นตัวแทนของพี่ๆศิษย์เก่าสัมมาสิกขาค่ะ วันนี้ที่เราได้มาทำยานพิธีการไหว้ครูร่วมกันค่ะ ก็ทำให้ เราได้มารำลึกถึงพระคุณนะคะของครูรู้ค่ะ แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ในชุมชนทุกๆคนเลยก็เป็นครูของเราค่ะ ที่ได้ช่วยหล่อหลอมนะคะ จากที่เราเป็นเด็กนักเรียนแล้วค่อยๆเติบโตมาตั้งแต่น้องๆชั้นประถมค่ะ แล้วก็โตมาเป็นมัธยมตอนต้นมัธยมตอนปลาย แล้วก็จะจบมาเป็นศิษย์เก่าแล้วเราก็จะร่วมกันสืบสานงานพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ ก็อยากให้กำลังใจน้องๆนะคะ เพราะว่าการที่เรามาฝึกฝนในการขัดเกลาตนจากเด็กโลกียะสู่เด็กโลกุตระ เราก็ได้ฝึกฝนในการไม่เอาแต่ใจตัวเองค่ะ แล้วก็ครูรุท่านก็เป็นทั้งพ่อไก่แม่ไก่ที่คอยดูแลอยู่คุ้มครองภัยนะคะ แม้ว่าอาจจะถูกขัดเกลาบ้างค่ะ แต่การขัดเกลาก็จะทำให้เราจากก้อนหินวันหนึ่งเราก็จะกลายเป็นเพชรที่งดงามขึ้นนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติแล้วก็ได้มรรคได้ผลมากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสัมมาสิกขานะคะ ได้มาอยู่ในรั้วของชาวอโศก เป็นลูกหลานชาวอโศกค่ะ เราก็ถือว่าเป็นครอบครัวสาธารณโภคีร่วมกัน แล้วก็ วันหนึ่งเราก็จะเติบโตนะคะ แล้วก็ น้องๆก็จะเข้าใจแล้วก็เป็นทายาทของพระพุทธศาสนา แล้วก็ช่วยกันสืบสานงาน ของหลวงปู่ต่อไปค่ะ
ลำดับสุดท้ายครับ กราบนิมนต์ท่านสมณะให้โอวาท ปิดพิธีวันไหว้ครูวันนี้ด้วยครับ
ข่าวที่สะเทือนใจเศร้าสลด นะไปทั่วโลกเลย ก็คือข่าวการฆ่ากัน เด็กๆตายไป นะร่วม30 คน ซึ่งเรามองตัวเองแล้วเราไม่มีทางจะไปทำอย่างนั้นอย่างแน่นอน แต่ที่เขาเป็นอย่างนั้นเนี่ย อาตมาคิดว่าเพราะเขาขาดครูคนแรกที่ดี คือพ่อแม่ ที่คอยอบรมสั่งสอนเขา และต่อมาก็คือเขาขาดครูที่ดี ที่ให้ความรู้ ให้ความเข้าใจในชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีขึ้น และคนต่อมาอาตมาก็คิดว่าเขาขาดเพื่อนที่ดี หรือขาดคนที่ดีที่อยู่รอบข้างเขา แม้แต่เจอครูที่ดีพ่อแม่ที่ดีแล้วเนี่ย แต่เขาไม่อดทนต่อคำสอน ไม่นำคำสอนที่ดีไปปฏิบัติ เขาก็ไม่สามารถดีได้เขาอาจจะเป็นคนเลวในวันหนึ่ง แต่เขาเริ่มจากการฆ่าจิตวิญญาณตัวเองก่อน ฆ่าจิตวิญญาณที่ดีที่ไม่สามารถอดทนต่อสิ่งที่ดีได้ ดังนั้นการที่เราจะอยู่ห่างไกลความชั่วร้ายทั้งหลายได้เนี่ย เราต้องพยายามน้อมนำคำสอนที่ดีเนี่ยเอาไปประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงจิตวิญญาณ
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรพ้นโลกใหม่